โอ้ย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  ดรีมซ่า Mr.J
ณที่แห่งหนึ่ง สงครามเวทมนต์ได้ก่อตัวขึ้น เหลือเพียงแค่สาวน้อยแสนสวยที่อยู่ท่ามกลางสงคราม
เอาละครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มีอยู่กับผมนะครับมิสมิสเตอร์เจหรือว่าดีมซ่ากันนั่นเองนะฮะและในวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox ใน map Element Battleground อ๋อฮะวันนี้เราจะมารีวิวธาตุแสงกัน แต่ก่อนอื่นเลยอ้าว เป็นอะไรอ่ะเมื่อกี้ก็เอาเลอร์ไปแล้วนะเมื่อกี้กว่าจะเข้าได้อ่ะโอ้ มันอลังเหมือนดูคอนเสิร์ตแม่บิยอนเซ่อยู่อ่ะ เหมือนดูคอนเสิร์ตบิยอนเซ่อยู่อ่ะนึกออกมาพูดเหมือนเคยไปอ่ะเนาะ <laughs> ซึ่งใน map นี้เนี่ยต้องบอกก่อนสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะสำหรับคนที่รู้แล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อนะ map นี้เนี่ยเราจะเป็น map ต่อสู้ที่ใช้เหมือนกับเวทมนต์นะซึ่งเราจะมีเวทมนต์หลากหลายให้เลือกใช้เลย ดูสิที่ล็อกเอาไว้ที่ยังไม่ได้มีเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยนะซึ่งเวทมนต์แต่ละอันเนี่ย ตอนแรกเริ่มเกมเลยเนี่ยเราจะได้เวทมนต์มา1อันใน3นี้ก็คือไฟน้ำแล้วก็หญ้านะแล้วเขาจะให้เราเลือก1อัน ซึ่งฉันเลือกเป็นน้ำนะเราก็จะไปต่อสู้นะฮะเพื่อที่จะเอาเพชรเวลาเราอัพ1เวลเนี่ยเราก็จะได้เพชรมาแล้วมันก็จะมีบางช่วงเนี่ยที่เพชรเนี่ยจะตกลงมาแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะเราก็จะเก็บเพชรนะฮะตอนนี้เราได้170ซึ่งเพชรพวกนี้เราสามารถเอามาแลกเวทมนต์ได้นะนี่สมมติเวทมนต์ลมใช่ไหมมันก็ต้องใช้300เพชรบางเวทเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาผสมกันได้เพื่อที่จะได้เวทใหม่นะอย่างเช่นเรามีธาตุน้ำและเรามีธาตุลมเราเอามาผสมกันเราจะได้ธาตุน้ำแข็งนะเราจะได้ฟรีๆเลยธาตุน้ำแข็งฟรีๆเลยแต่ส่วนใหญ่เนี่ย ในปัจจุบันนะเวทใหม่ๆที่ออกมาเนี่ยต้องเสียเงินด้วยถึงจะได้นะอย่างเช่นธาตุสลามต้องใช้ธาตุดินผสมกับธาตุพิษหรือธาตุกรดเนี่ยถึงจะได้ธาตุสลามแล้วก็บวกเงินไปอีก700นะถึงจะได้ธาตุสลามส่วนธาตุกรดเนี่ยก็ต้องใช้ธาตุความมืดธาตุความมืดผสมกับธาตุน้ำซึ่งตอนนี้ฉันมีแล้วด้วยแต่ว่าต้องเสียเงินอีก500กว่าจะได้ธาตุกรด มาก่อนที่เราจะออกไปสู้นั้นวันนี้เราจะมาทำ challenge กันนะฮะ challenge ก็คือเราจะใช้ธาตุแสงทั้งหมดทุก skill ของธาตุแสงเลยนะแต่ว่าเราต้องห้ามตายภายใน2นาทีทำได้ไหม ภายใน2นาทีซึ่ง เราจะต้องยืนอยู่บนพื้นที่เป็นทรายเท่านั้นเห็นไหมทรายสีเนื้อเนี่ยห้ามออกมาจากทราย แล้วเราก็ต้องใช้ธาตุแสงภายใน2นาทีคือห้ามตายเด็ดขาดเราจะมีชีวิตอยู่5ชีวิต5ชีวิตคือสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ไม่ครบ2นาทีแล้วเราตายก่อนนั่นคือนับไป1ชีวิตหายไปแล้วนะ เราจะมีโอกาสอยู่แค่5ครั้งนะถ้าเราทำไม่ได้ก็คือ ใช่ไหมฉันก็ต้องไปแคสเกมผีแคสเกมผีก็คือเกมผีใน Roblox นี่แหละมุมกล้องก่อนปรับมุมกล้องก่อนโอ๊ย โอ้ยไม่ทัน โอ้ยอีกแล้วโอ้โหยังไม่เริ่มจับเวลาเลยไม่รอบนี้ไม่นับรอบนี้ไม่นับ โอ้ยเมื่อกี้เพชรเราไม่มีท่าวาร์ปนี่ว่าท่าเคลื่อนที่ของท่าแสงนี่คือไม่มีเลยนะแอบก่อนอีนี่มันจะเล่นฉันนะดูสิมันตามมันติดๆเลย ฉันจะยังไม่จับเวลาเลยขึ้นมาก่อนเริ่มจับเวลาเลย ฮึบ2นาทีห้ามตายซึ่งเลือดตอนนี้เลือดเราไม่เต็มด้วยนะ เฮ้ยเก็บได้1คิว ไม่ โอ๊ย โอ้ยโอ้ยคนนี้มันจะเล่นฉันอะคนเสื้อขาวเนี่ย ช่วยด้วยช่วยด้วย สาวสวยโดนลุมอ๋ออ๋อโอ้โหโอ้โหยังไม่ตายยังไม่ตายไม่ตาย เอวิ่ง เอ๊ะกระโดดกระโดดกระโดด50 วิ แล้วเราโดนเล็งด้วยไงประเด็นฮะสวยใช่ไหมล่ะ เริ่มนับเวลา3 2 1ไป กรี๊ด เพชรมันตกบ่อยแล้วเว้ยเฮ้ยคนเยอะอ่ะแบบเนี้ย นี่ใช่ไหมที่มันเล่นฉันอยู่นี่ใช่ไหมเอ๊ะ ไม่โดนยิงอะไรอ่ะ โอ๊ย ท่าแสงท่านี้คืออะไรนะอ๋อท่านี้คือระเบิดแสงใช่ไหมจ๊ะ แล้วท่าแสงมันไม่มีท่าสไลด์อะไรเลยเว้ยอุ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 ้ยจะเล่นมาสั่นจะเล่น เอ๊ะอุ้ยไม่โดนไม่โดนอุ้ย โอ๊ย โอ้35 วินาทีจ้ะ อย่าพื้นซ้ายแล้วจับเวลาจับเวลา ปรับมุมกล้องแป๊บ ฉันเล็งกินอยู่นะ เอ๊ะ ไม่โดนโอ้ โอ๊ย โอ้คอมโบนี่มันโหดไปไหมฮะ เจอซะแน่ โดนเบรกอ่ะ
20 กว่าวิ โอ้ย
เราไม่มีท่าสไลด์เลยอ่ะอ๋อ ไม่โดนโอ้โหยิงอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยอุ้ยโดนอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอุ้ยโดนอุ้ยโดนโอ้ยโอ้ยหิวเลือด ไม่มีท่าสไลด์เลยอย่าเข้ามาอ๋อ ถ้าไม่ได้ก็คือ แล้วก็ไปสวยๆในเกมผีไปสิฮะ จับเวลา จะไม่ประกวดที่สงครามแล้วสวยในเกมผี โดนยิงอะไรวะเนี่ย อุ้ย อ๋อถ้าระเบิดแสง ลูกบอลแสง โอ้ยโอ้ยฟินิกฟินิกฟินิก โอ้ยโดนไปไม่ตายวะน่ะ หิวเลือด โอ้ยไอ้พวกคนนี้มาแรงฉันอีกแล้วอะ โอ้ย โอ้ย มันแรงฉันโอ้ยยังฟินิกโอ้ย ไม่โดน เลือดเหลืออยู่แค่นี้กี่นาทีแล้วอีกจะหนึ่งนาทีแล้ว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  อย่า ไม่โดนไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ย ไม่โดนเว้ยหลบเว้ยหลบเว้ย หลบเว้ยหลบเว้ยโอ้โหเลือดเหลืออยู่แค่นี้เลือดเหลืออยู่แค่นี้ โอ้ยเฉียวเฉียวเฉียวแค่เฉียวแค่เฉียวแค่เฉียว โอ้โหเราก็ยิงไม่โดนอ้า แกมาจากไหน1 นาทีแล้วทำได้ <laughs> ยื้อเกือบจะ2 นาทีแล้วว่าสรุปเลยก็คือท่าฮิวนี่คือแทบจะไม่ช่วยอะไรเราเลยเว้ย แล้วท่าแสงอะมันข้อฉันว่ามันเป็นข้อเสียที่ว่าเวลาเราชาร์จพลังอะมันจะอยู่นิ่งอะ ดูดิเนี่ยขนาดเล็งนะเล็งนะมันอยู่นิ่งเว้ย มันอยู่นิ่งคือมันเป็นเป้านิ่งอะ อุ้ยไม่ต้องชาร์จละถ้าแสงไม่ต้องชาร์จหรอกมั้ง อ้าวใช้ทำไมอะนี่มันโจมตีระยะใกล้ เอ๊ะไม่โดนโอ้โห แกเจอแน่ ไม่ทำนะชลงชะเลนอะ กล้าเหรอแกกล้าเหรอฮะ ไม่โดนอะไรวะเนี่ย โดนไปซะ ไงล่ะเจ็บใช่ไหมล่ะแก ไม่โดน ยิงอะไร จะลองดีกันเหรอ อริยา เสแสร้งทำเป็นว่าพูดดีเพื่อหลอกให้คุณย่าตายใจจากนั้นมันก็ทุบสมบัติของคุณย่า พูดมันของขึ้นมันต้องฟรี พี่ดีดีคะ ตบฉันนี้ทำไม โอ๊ยหูแรงมากเท่าไหร่วะน่ะ โอ๊ย ใครอะ ฝึกใส่ท่าแสงก่อนฝึกใส่ท่าแล้วคนนี้เขายืนนิ่งเลยอะ เราไม่มีท่าแบบท่าอะไรวาร์ปเข้าไปเลยอะเฮ้ย ลูกบอล ระเบิดแสงอลังอลังมันอลังมันเลิศมันโอ้โห ทุกคนเขาวิ่งเร็วมากเลยอะ โดนไปซะ อุ้ยตายหนึ่งเก็บได้หนึ่งเก็บได้หนึ่งเก็บได้หนึ่ง อุ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน วิ่ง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  โอ้ยสลาม โอ้ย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  โดนเข้าไปโดนเข้าไป เจอต้องเจออุ้ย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  combo คือแบบ คือหนีไม่ได้อ่ะหนียากมาก combo โดนไปสิ โอ๊ย ท่านี้แหละท่านี้แหละท่านี้แหละ เอาค้าง แกเล็งฉันใช่ไหมฮะ พูดมานะฮะ โดนแน่เดี๋ยวก่อนเฮ้ยออกมาสิออกมาสิแน่จริงก็ออกมาสิฮะ กลัวอะไรล่ะฮะ แหมเลือดเหลืออยู่แค่นั้นอ๋อมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว อ๋อ เอ๊ะ อ๋อ ไม่น่าไปท้ามันเลย ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆหรือว่าอยากติดตาม part 2ของธาตุแสงนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย